ที่ชอบ ทำแล้วมีความสุข เงินเดือนตามที่ต้องการสวัสดิการต้องการ ใกล้บ้าน หรือ อาจจะมีวัตถุประสงค์อื่นก็ได้มาเจอกัน แต่วันนี้เป็นการเจอกันที่มากขึ้นก็คือจัดในสถาบันอุดมศึกษาที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยก็คือในมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่มีนักศึกษามากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เดี๋ยวนี้ นักศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั้นอยู่ในตลาดงานทั้งเอกชนและราชการเนี่ยมหาศาล กล่าวได้เลย ไม่ต้องกลัวสถาบันอื่นโกรธ บางแห่งเนี่ย หน่วยงานราชการบางแห่งเนี่ยสูญเสียตำแหน่งในการที่นักศึกษาได้เข้าไป สอบเข้ารับราชการหรือเข้าทำงานในอันดับต้นๆไปเรียบร้อยแล้ว โอเคไหม ต่อไปน้ำนะ
งานดีรามคำแหงนัดพบแรงงานและอาชีพ 2553 นะครับก็ได้เริ่มเปิดอย่างเป็นทางการณบัดนี้แล้วนะครับ ขอบคุณท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับคุณสมชาย ชุ่มรักนะครับให้เกียรติเป็นประธานนะครับ
ลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีค่ะท่านสมชาย ชุ่มรักนะคะปลัดกระทรวงแรงงานที่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดแล้วก็มอบสปีชสุนทรพจน์ที่ดีนะคะให้กับน้องๆของรามคำแหงด้วยนะคะ สักครู่แล้วก็เชิญนะคะนักแสดงขอถ่ายรูปหมู่ อีกสักหนึ่งรูปนะคะ ตอนนี้ผู้สื่อข่าวจากหลายสำนักนะคะมาให้เกียรติทีมข่าวรวมถึงทางด้านของประชาสัมพันธ์ของทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะหวังว่าภาพความประทับใจนี้จะไป ปรากฏนะคะให้น้องๆนักศึกษาทุกท่านได้ร่วมประทับใจกับเราด้วยในวันนี้นะคะ
มหกรรมงานดี
พร้อมนะครับกล้องนี้นะครับ
นัดพบแรงงานและอาชีพ 2553 นะครับก็
1 2 3 อีกรูปนะครับ
ได้เริ่มขึ้นณบัดนี้นะครับ
นะคะทางสรรพสารจากใจเลยนะคะกับความร่วมมือดีๆจากพื้นที่ทุกภาคค่ะของรามคำแหงนะคะโดยเฉพาะท่าน และสุดท้ายนะคะทางสรรพสารค่ะขอมอบคำขอบคุณนะคะ และในโอกาสนี้
ก็ถือว่า เป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลยตั้งแต่
เดินทางกันอย่างสะดวกสบายก็แล้วกันสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปใน
จะพามันออกไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะมาที่นี่เลยค่ะมหกรรมงานดีรวมถึงค่ะใครที่บอกว่านะคะอยากจะได้อาชีพนะคะที่เป็นของตัวเองและที่สำคัญเลยนะคะลงทุนไม่มากอย่างที่คุณคิดวันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะจากนมตรามะลินะคะที่ถ้าหากคุณนะคะอยากจะสอบถามนะคะเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเรียนเชิญกันได้เลยนะคะมาที่ด้านหน้าบูธของเรานะคะตรงนี้กับนมตรามะลินั่นเองนะ ขาวข้นหวานมันนะคะเย็นนะคะอร่อยจริงๆเลยเรายกมากันแบบเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะกับแฟรนไชส์ง่ายๆของเรานะคะกับนมตรามะลิแล้วก็ลงทุนเพียงแค่ 25,000 ใครข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรติดต่อเราได้ มากเลยนะคะคุณก็สามารถที่จะหาข้อมูลการอบรมแฟรนไชส์เก๋ๆนะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากนมตรามะลินั่นเองนะคะขาวข้นหวานมันค่ะแล้วก็ตอนนี้โอ้โหหลายท่านบอกว่า
ในส่วนนะครับของโซนรับสมัครงานโซนที่3นะครับบริเวณฝั่งทางด้านฝึกอาชีพนะครับ ได้มีการฝากประชาสัมพันธ์นะครับจากบริษัทนะครับ โฟกัส ในเครือนะครับ ของธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะ ดำเนินการนะครับธุรกิจในให้บริการลูกค้านะครับผ่านทางโทรศัพท์ในนามนะครับเคทีซัพพอร์ตจำกัดนะครับบูธที่97นะครับบริเวณที่รับสมัครงานโซน3นะครับ10 อาชีพด้วยกันนะครับ ท่านที่สนใจที่จะฝึกอาชีพนะครับเชิญได้เลยนะครับ บริเวณโซน3ครับบริเวณ ด้านหลังของห้องประชุมนะครับ
ท่านผู้ชมก็มาในงานนี้ มาสมัครงานก็รับเงินไปแล้ว100 บาท เห็นไหมรับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมเสกได้ เห็นไหมไม่ต้องกลัวนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพใหม่ก็คือมายากล ตอนนี้ใครสนใจอยากเป็นผู้ช่วยแทนคุณลิซ่าได้เลยนะครับนะ ผู้ชายก็มายกของได้นะครับนะตอนนี้เรารับนะครับแต่ท่านมาถึงท่านหยิบไปเลย หยิบไปปั๊บท่านก็เปิดเลยราคา100เอาไปไม่มีข้อแม้นี่ซองอยู่นี่ ไม่มีข้อแม้ นี่ นะครับเพียงสี่ท่านวิ่งมารับเงินได้เลยครับเป็นค่าพาหนะกลับบ้านนะครับไม่ใช่เงินผมครับเงินให้มาแจกไม่ต้องกลัวเพราะผมแจกแน่นอนครับฝั่งนี้สองท่านฝั่งนี้สองท่านมาเลยครับตบมือกันต้อนรับเชิญคนแรกนะครับสรพงศ์นะฮะ จากลพบุรีครับฝั่งนี้อีกคนนะครับผู้หญิงก็ได้นะครับเอาผู้ชายก็ได้เชิญครับสองท่านฝั่งนี้อีกสองท่าน เชิญเลยครับ ก็สตรีมีไหมครับ ขอเชิญครับสตาฟนะครับนี่สตาฟไปหากินด้วยนะ สี่ท่าน ผู้โชคดี นะครับ รับไปแบบไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้นสี่ท่านมายืนนี้เลยสี่ท่านดูฝั่งนี้เลยนะฮะนี่ ท่าทางมาจากไหนครับเนี่ย
นราธิวาสครับ
นราธิวาส ที่ตุ้มหน้าเหนือคุณเหรอ ถือซอง เช็คดูในซองในนี้มีกี่ซอง ห้ามไปบีบแรงๆนะเพราะมีเงินทุกซองมีกี่ซองครับ5 ซอง ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับทุกซอง ซองสุดท้ายเป็นของผม ผมไม่ไปแตะต้องผมหยิบไปเองแล้วนี่ คุณก่อนคุณปื๊ดคุณก่อนเลยนะฮะที่เล่นชื่อปื๊ดนะฮะอันนี้ฉันลืมบอกไป จากนราธิวาส อันนี้ให้ผมเหรอ อันนี้ของผมใช่ไหม โอ้ทำไมคุณเอาซอง ไม่ให้ผมเนี่ยมีใครจะเปลี่ยนผมไหม มีใครเปลี่ยนไหม ใครอยากเปลี่ยนเปลี่ยนเลยแฟร์ใครอยากเปลี่ยนเปลี่ยนเลย